แผ่นดินแห่งนี้จะต้องราบเป็นหน้ากอง
เสด็จพ่อ
หูด้วย
อยากรู้มันหมายความว่ายังไง
คิดให้ดี จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก ที่วีรเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินนี้ แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
เสด็จพ่อ อีกรอบผมพะยะค่ะ เก่าฉันอยากรู้จังเลย
คิดให้ดี ไปไหน จะไปไหน
พลันนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับมอบรางวัลกับเพชรดอกดินละ
โอ้โห
อย่าให้ยืนนานเดี๋ยวอาย เขิน
ตูดอย่างนี้ หน้าหาไม้แหลมๆมา นึกว่าลูกโป่ง จะทำอะไร
เฮ้ย
จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก เพื่อนหาย เพื่อนหนีเพื่อนหนีทางนี้ เอ้า
มึงไม่คิดจะก้าวถอยหลังมาไงกูถามจริง
ก้าวเข้าสู่เมืองเขาแล้วเราไม่ถอย
ไอ้ล่วงเลยเนี่ยเอาขึ้นด้วย
ขึ้นมา
แมวนี่ขำตาย
โอ้ไม่เป็นไรแล้วตลกอะไม่ขำก็บ้า
เออ เอาขึ้น
เราเล่นตลกอะไรเนี่ย
เอาขึ้นดิ
เล่นลิเกไหมเนี่ยเอา
เล่น
แอคอีกแล้วดังและแอค
ไม่ได้แอะ
เอาหลังไม่ครบแม่มแล้วกูอะ
รู้แล้วไง
จะขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้น
ขึ้นแล้วก็ขึ้น
ทิศปล่อยปะ
มาต่อย
มาต่อยมาต่อย
มาแต่ว่าดีครับ
ป้าสวัสดี ตกใจเดี๋ยวกูขึ้นเอง
ขึ้นได้แน่นะ
ได้ดิ
เออ
มามามาพี่มาเลย
ได้กูนั่งมาตั้งไกล
ขอบคุณครับมา เต่าแกงเต่าแกง
ป้า
ขอบคุณครับมาฝรั่งป้าเมื่อคืนยังเคี้ยวไม่หมดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปฝากเอาไปฝากพ่อเคี้ยวทิ้ง
อ่า ไอ้
ฟันติดมาด้วย
เอาห้องพิเศษแล้วพ่อกูเนี่ย
เออ
เชียงแสน
พะยะค่ะ
เขียนสุภราชสารตามมาถึงพ่อหมายความว่ายังไงลูก
เอา
ขอเดชะเสด็จพ่อเอาเป็นว่าเรื่องนี้เก้าชั้นทัศยุจะเป็นคนตอบสารเองดีกว่าพะยะค่ะ
จะดีลูกทัศยุ
ดีสิพะยะค่ะเสด็จพ่อเข้าพักเถิดพะยะค่ะ
ได้ หากเจ้ามั่นใจพ่อขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นธุระด้วยนะลูกนะ
พระด้วยเกล้าพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าฉะนั้นพ่อเข้าพักก่อน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
เชิญเจทิศเสด็จ
อืม
ชื่อธรรมทิศ
เมื่อคืนยังนอนอยู่ด้วยกันอยู่เลย รอผีทั้งคืน
ได้มี
เชิญครับ